สวัสดีค่ะ นี่คือผลโกโก้นะคะ ซึ่งเป็นผลโกโก้ที่สุกแล้วนะคะ วันก่อนดิฉันก็ได้ทำคลิปวิดีโอให้ดูต้นโกโก้นะคะว่าต้นของมันเป็นยังไงนะคะ และก็นี่คือผลที่เก็บมาจากต้นในบ้านค่ะ จะบอกว่าผลโกโก้นี้เราสามารถนำมารับประทานแบบผลไม้ทั่วไปได้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีเนื้อและก็เมล็ดอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะว่าภายในของผลโกโก้นั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็กินยังไงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอามีดนะคะ ผ่าลงไปที่เปลือกของเขาเลยค่ะ เปลือกของโกโก้นั้นจะหนาพอสมควรนะคะ ก็ต้องใช้มีดคมๆนะคะ ก็หั่นลงไปครึ่งอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะคือโกโก้ที่หั่นออกมา ให้เห็นเมล็ดและเนื้อข้างในแล้วนะคะ เนื้อของโกโก้จะมีไม่มากนะคะ จะบางๆ เกาะกับเมล็ดอยู่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เปลือกของเขานี่ค่ะ จะทานไม่ได้นะคะ ที่เขาเอาไปทำเป็นช็อกโกแลตนะคะ ก็คือตัวเมล็ดของโกโก้เนี่ยค่ะ เมล็ดที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เขาจะมีกรรมวิธีนะคะ ว่าเอาเมล็ดเนี่ยค่ะ ไปหมักนะคะ ก็ไปหมักไว้ในใบตองนะคะ สัก3 วัน จากนั้นเขาก็จะนำไปตากแดดค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอามาคั่วนะคะ คั่วแล้วเขาก็เอาไปทำให้มันแตกออก แล้วข้างในนั้นก็จะคือตัวโกโก้ ซึ่งสามารถนำมารับประทานเป็นแบบโกโก้ที่เรากินกันตามร้านนะคะ โกโก้ร้อนอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เขาใช้เมล็ดตัวในนี้นะคะ ส่วนที่เราจะทานเนื้อของเขานะคะ ก็คือเนื้อที่เกาะอยู่บริเวณเนี่ยค่ะ บริเวณเมล็ดเนี่ยค่ะ คือเนื้อที่เราจะรับประทานนะคะ เดี๋ยวจะนำออกมาจากเปลือกให้หมดเลยนะคะ ค่ะ นี่คือเมล็ดโกโก้นะคะ ที่เรานำออกมาจากเปลือกแล้วนะคะ ที่เราจะทานนะคะก็คือเมล็ดตรงส่วนนี้ค่ะ เนื้อของมันจะมีไม่มากนะคะ รสชาติของมันก็จะหวานนะคะ คล้ายๆกับที่เราทานผลของมังคุดนะคะ แต่ว่าตัวเมล็ดของโกโก้เนี่ยเราจะทานไม่ได้นะคะ เราจะทานได้แต่ตรงบริเวณเนื้อขาวๆเนี่ยค่ะ ซึ่งห่อหุ้มตัวเมล็ดโกโก้อยู่ ค่ะ และนี่คือ เมล็ดโกโก้นะคะ ที่อยู่ในช้อน เดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะ มันก็จะมีความหวานนะคะ แล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆแต่ว่าไม่เปรี้ยวมากนะคะ ค่ะ แล้วก็จะดูดเอาเนื้อของมันนะคะ ซึ่ง มีอยู่ไม่มากนะคะ นี่ค่ะเมล็ดที่คายออกมานะคะ ในส่วนของเยื่อบางๆที่เราทานเข้าไปแล้วนะคะ นั่นคือมันก็จะหายไปแล้วค่ะ เหลือแต่เมล็ดนี้นะคะ เราก็นำไปปลูก เพาะชำได้เลยค่ะ ใครที่ชอบทานนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ มันจะมีความหวานอมเปรี้ยว แล้วก็ชุ่มคอดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงตรงที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ